สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับขิงนะคะ จากเพจ gingerie Makeup เลยตรงนี้เลยนะ สามารถคลิกเข้าไปดูในเพจได้สำหรับเทศกาล songkran นั้น เพื่อนๆอย่างจะรู้กันอยู่แล้วว่าคนไทยนั้นฉีดน้ำกันแรงมาก ฉีดทีนี้แบบขนตากระเพื่อมเลยนะ ก็เลยต้องหาอะไรที่มันแบบแต่งหน้าแบบไม่จัดมากมายนะ อย่างมากก็เนี่ยอายไลเนอร์ที่มีหางเนี่ยก็ถือว่าจัดที่สุดในหน้าแล้ว ไปดูกันเลยค่ะว่าในคลิปนี้นั้นใช้อุปกรณ์และใช้ item ไหนบ้างนะคะ วิธีการ save ตัว makeup ของเรามีวิธีไหนบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกับหน้าสดแบบนี้เลยนะคะ ก็คือว่าไม่ได้ทาอะไรทั้งสิ้น จะเริ่มด้วยการลงสกินแคร์ตัวแรกนะคะ ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนตัวที่ทำให้เครื่องสำอางติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะ ขิงก็จะใช้เป็น Hada Labo ตัวนี้นะคะ ตัวสีขาวจะช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสนั่นเอง ความชุ่มชื้นของผิวนะคะ มันก็จะยิ่งทำให้ makeup ของเราเนี่ยแน่นแล้วก็ซึมซาบไปได้ดีขึ้น คือถ้าผิวแห้งเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าแบบจะมีปัญหาเรื่องสิวเรื่องอะไรนะ มันจะมีปัญหาหลายอย่างตามมาเลย ริ้วลงริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ขิงใช้นะคะก็จะเป็นตัว Biore Aqua ตัวนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมว่าแบบหลอดแบนมาก แบนมากถึงมากที่สุด คือว่าใช้ทุกวันแล้วก็ชอบที่มันบางเบานะคะ แล้วก็ซึมซาบไปในผิวเนี่ยดีมากๆ ไม่เยอะไม่มันนะคะ ไม่ทำให้หนักหน้าเลย ว่าหน้าก่อนลงกับหลังลงสีมันไม่ต่างกันเลยนะคะ ก็คือมันไม่หนาแล้วก็สบายผิวมากๆ คือแบบ เออ สบายมากๆเลย ต่อไปที่จะมาพูดนะคะ ก็เป็นแป้งนั่นเอง ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่แบบว่าสำคัญมากในการเซตทุกอย่างทุกสิ่งบนผิวหน้าของเรานะคะ ขิงก็จริงๆแล้วมีตัวนี้มานานมากแล้วนะ แพคเกจจิ้งก็ค่อนข้างจะเก่า ก็คือเป็นแป้งดินน้ำมันนะคะ เวอร์ชันนะคะ ยี่สิบสอง นั่นเอง หรือที่เขาเรียกกันว่าแป้งดินน้ำมันนะคะ อันนี้ก็เป็นแบรนด์ ยี่สิบสอง นะ ในไทยชอบเรียกกัน ตัวนี้จะบูมมากนะคะ ประมาณต้นปีที่แล้วถึง สอง ปีที่แล้วเลย คือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะคะ ที่แบบสาวๆน่าจะเคยเห็นเนอะ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นแบรนด์อื่นแหละ เพราะแบรนด์นี้ขิงไม่ค่อยเห็น production ใดๆออกมาแล้วนะคะ กันเหงื่อนะคะ กันน้ำ กันแบบความหมองคล้ำได้ดีมาก และที่สำคัญคือนางปกปิดดีมาก เบอร์หนึ่ง เออ เบอร์หนึ่งนะ น่าจะเบอร์หนึ่งนะคะ <laughs> ก็เป็นเบอร์ที่ขาวมากพอสมควรนะ พอแตะตัวแป้งมาก็คือแป้งมันเหมือนแบบดินน้ำมันเลยอะ นี่เห็นไหมว่าใช้ไปเยอะมาก ปัดปาดปาดมานะ น่าน่านะ อะ จะเห็นเป็นแบบว่าเป็นเส้นเลือดเนาะ แบบตรงที่เป็นเส้นเลือดก็จะโดนปิดไปแล้วนะ แล้วก็ความรู้สึกจะแบบลื่น ลื่นๆเหมือนผิวเด็กอะ เหมือนไม่มีแบบความหยาบกร้านใดๆเลย ดีมาก คือชอบมาก แล้วก็เป็น item ที่เหมาะนะคะสำหรับ songkran มากๆ ก็เดี๋ยวจะมาลงตัวนี้แล้วก็จะลอง test ตอนท้ายเนอะว่าแบบมีแบบ reflection อะไรกับน้ำไหม ก็เขาก็จะมีฟองน้ำของเขามาให้นะคะ ก็ tap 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 ไป แล้วก็ tap tap บนใบหน้าเลย เป็นไงคะแบบ มันเนียนมากอะมันมันเลิศมากแล้วคือความรู้สึกมันก็อาจจะแบบหนาๆนิดนึงนะสำหรับคนที่ไม่ชอบลงหนาๆเหมือนหน้าเรากลายเป็นเป็นดินน้ำมันไปด้วยอะ แต่คือ work มาก สำหรับคนที่มีรอยแดงนะแป้งดินน้ำมันนี่เลิศมากเลิศจริงๆมันดูขาวไหมมันดูขาวมากเลยใช่ไหมความที่เขาเป็นดินน้ำมันถ้าเราปาดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยติดอะ มันก็จะเหมือนแบบเป็นปื้นๆนะถ้าแต่ถ้าเรากดปุ๊บมันก็จะเหมือนแบบเออเน้นเฉพาะจุดตรงนี้ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเซตกับผิวเราไปด้วยนะคะที่เห็นนะว่า ฝั่งนี้คือลง นี่คือไม่ลงก็จะแบบโหรอยสิวมันตะไทยมากเลยแต่คือฝั่งนี้แบบเฮ้ยหายไปไหน อย่าลืมลงคอนะพวกหล่อนอย่าลืมนะตอนนี้ก็มีผิวที่ขาวและเนียนมากนะคะแล้วก็แบบสัมผัสของมันจะเป็นแบบว่าลื่นๆมากอาจจะแบบ เออดีอะคนไหนนะคะที่เพื่อนๆมีรอยสิวรอยแดงนะคะที่แบบว่าโปะกี่ชั้นก็ไม่มิดสักทีนะคะก็ใช้นิ้วเนี่ยแตะๆตัวแป้งนะคะแล้วก็แบบสามารถแทปตรงที่มีรอยสิวเพิ่มขึ้นมาได้นะคะก็คือไม่จำเป็นต้องใช้ฟองน้ำเขาตลอดเวลานะตัว contour ที่ขิงจะใช้นะคะก็เป็นของ KMA ตัวนี้นะคะเป็น Professional นะคะ Perfect Shading นะคะจะเป็นเนื้อครีมนะคะเป็นแบบนี้เป็นเหมือนคอนซีลเลอร์นะคะแต่ก็อย่างที่เขาบอกว่าเป็น Shading เนอะก็จะสีเข้มนะคะแล้วจะเป็นเนื้อครีมแบบ แฉะๆนิดนึงแล้วก็สีมันไม่ได้เข้มมากอย่างที่เห็นนะมันเออมันมันเป็น shading ที่ค่อนข้างที่จะธรรมชาตินะคะอุปกรณ์ที่ขิงจะใช้ shading นะคะก็จะเป็นแปรงของ Real Techniques ตัวนี้เลยนะหาซื้อได้ตามปกติทั่วไปเป็นของก๊อปของของจริงก็ได้แล้วแต่คนจะแบบ serious ไม่ serious นะเพราะว่ามันก็คล้ายๆกันคือก็มีทั้งของจริงและของปลอมมานี่ ปืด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 แค่นี้พอเส้นลงมาอย่างนี้นะคะเพราะว่าถ้าลงเป็นปื้นมันจะไม่มันจะชัดเกินไปแล้วมันก็จะแบบไม่กระจายมันมันจะกระจายได้ยากเวลาเรา blend ออกนะ อย่างนี้ นี่คือเส้นที่เราอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็โยงไป ตรงโหนกเพราะฉะนั้นเส้นที่เราต้องทำคือตรงนี้ ถูกไหม อืม อืมแค่นี้เองแล้วก็ปัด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  อาจจะได้ลงมาเล็กน้อยนะคะ ขิมเป็นคนชอบ contour ใต้ปากด้วยเพราะว่ามันทำให้ปากดูเอออิ่มนะคางนะคะ ช่วงนี้ค่ะช่วงกรามนะ แต่อย่างที่บอกว่าสีมันไม่เข้มอะถึงเราจะลงเยอะเนี่ยสีนางก็ไม่เข้มแล้วมันก็ดูธรรมชาติอยู่ดีนะ ด่างค่ะ ชอบกลิ่นนางอะกลิ่นนางหรือกลิ่นแปรงเนี่ยหอมจัง <laughs> น่าจะกลิ่นแปรงเพราะเพิ่งล้างมาเพิ่งซักแปรงอ่ะ กับน้ำของเราที่สนิทและรักมากของ Real Techniques เหมือนกันนะ เบนออก ใช้วิธี tap นะ tap ก่อนให้เนื้อครีมมันแบบ ฟุ้งๆก่อนนะคะแล้วค่อยใช้อีกด้านหนึ่งที่จะเป็นหัวแหลมอย่างนี้ กำหนดทิศทางของนางนะคะตอนนี้ก็จะเป็นการ blend ก่อนจริงๆแล้วแค่ แค่อันนี้ก็ได้แล้วเห็น ไปก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะดังของปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นตัวลิปสักปากของ berrisom นะคะ เป็นของเกาหลีเหมือนกัน ซึ่งค่อนข้างจะเป็นตัวที่แบบเซอร์ไพรส์สาวๆมาก เพราะว่าเป็นเหมือนนวัตกรรมใหม่เหมือนกัน อารมณ์เหมือนดินน้ำมันนี่แหละ ที่แบบว่ากันน้ำกันเหงื่อแล้วก็ไม่หลุดเลยนะคะ ซึ่งเขาก็จะเรียกว่า Tattoo Lips ละกันนะคะ ก็คือเหมือนว่าทาแล้วก็ลอกออก ต้องลงตัวนี้ก่อน เพราะว่าเขาก็ใช้เวลาเซตตัวมัน ห้าถึงสิบ นาที แล้วแต่ความหนาว่าเราจะลงประมาณไหนเนาะ สีที่ขิงจะใช้ในวันนี้คือสี Vivid Scarlet นะคะ ก็จะเป็นสีส้มแดง น่ารักน่ารักแบบนี้นะ Eyebrows นะคะ ซึ่งสาวๆค่อนข้างจะมีปัญหากับสิ่งนี้มาก รู้สึกขยับปากลำบากจังเลยอะ ขิงไม่มีตัว Tattoo คิ้วนะคะ ก็คือเขาก็ออกมาสักพักแล้วนะ ก็หาซื้อได้สำหรับคนที่ชอบนะคะ แต่ว่าต้องลอก เอ่อ ก่อนจะไปเที่ยวนะ คือลอกคืนนั้นก่อนที่จะตื่นมาไปเที่ยวนึกออกไหม เพราะว่าระยะเวลาของเขาจะนานนะคะ แล้วก็ เอ่อ ค่อนข้างที่จะแบบ อยู่นาน อยู่หลายวัน อันนี้ก็จะอยู่ประมาณวันเดียวนะคะ วันเดียวสองวันก็จะจางละ ก็จะใช้วิธีใช้ primer กับ มาสคาร่าคิ้ว ที่จะทำให้ตัวดินสอคิ้วนั้นอยู่ทนมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่นะ ใช้สองตัวนี้ลงก่อน ที่จะลงดินสอเขียนคิ้วนะคะ ก็สามารถใช้ได้กับ อายแชโดว์หลักๆนั่นแหละ แต่วันนี้ก็จะเอามาใช้กับคิ้วนะ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมสีเข้ม สีนางเข้ม เขามีหลายสีนะแต่ขิงว่าสีนี้เพราะว่ามันเข้ม มันมันสวยดีอะ เกลี่ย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  ตอนนี้ก็ประหนึ่งคนไม่มีคิ้วคนหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะลงตัวมาสคาร่าคิ้วตัวนี้นะคะ ถามว่าใช้ทำไม มันเป็นสีใสด้วย อืม มันช่วยให้ขนคิ้วของเราแข็งขึ้นนะคะ แล้วตัวในทรงที่เราอยากจะได้ แล้วมันก็จะช่วยทำให้ตัวดินสอเขียนคิ้วหรือว่าอายแชโดว์เขียนคิ้วนะคะ อยู่ ทนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดขนคิ้วเรา เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่เซ็ตตัว แล้วก็ซัดไปตามแรงน้ำเนี่ย มันก็จะหลุดง่ายขึ้น แต่ถ้ามันอยู่ตรงนี้ เซ็ตตัวตรงนี้นะคะ ร่องที่เราลงอายแชโดว์คิ้วหรืออะไรเงี้ย มันก็จะอยู่ แล้วทำไมไม่ลงหลัง ถ้าว่าลงหลังเนี่ย มันก็จะเหมือนเคลือบทับไว้ถูกไหม แต่ถ้าลงก่อนแล้วก็จะเหมือนเซตไว้ แล้วมันก็จะขนเนี่ย มันก็จะเซตตัวตามอะ นึกออกไหม คือถ้าเราทำที่หลังมันก็เหมือนแบบเออ แค่เหมือนปกปิดแบบนึง แต่ว่าถ้าเอามือออกก็ออกอะ คือลองแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเออมันออกนะ ถ้าเราลงที่หลัง เพราะฉะนั้นลงก่อน ขนคิ้วสวยชัด แล้วก็อยู่ติดทนนานแน่นอนนะคะ ขิงหาซื้อได้ที่ท็อปเลยตัวนี้ รู้สึกเขาก็จะมีเป็นสีอื่นด้วยนะสำหรับคนที่ชอบ ก็ลงแล้วก็จะเห็นว่าสีคิ้วขึ้นมาแล้วเพราะมันเป็นสีใสถูกไหมมันตัวดินสอเขียนคิ้วที่ขิงจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นของ L'Oreal Paris นะคะ จะเป็นตัว Brow Designer Pro นะคะ ตัวนี้ก็คือจะมีฟรึ้ง อายแชโดว์คิ้วตรงนี้ด้วยนะ ตัวด้านเขียนของเขามันเล็ก เขียนง่ายนะคะ แล้วก็อุ๊ย ลอกแล้วอ่ะ เขียนง่ายแล้วก็ควบคุมทรงหน้านะ สีเขาเข้มด้วยนะคะ หัวคิ้ว ให้มันฟุ้งๆหน่อย ลงทับขนคิ้วไป มันจะได้ดูแบบว่า เออ ขนไม่ดำมากเนาะ แบบว่า เออ ขน ขนคิ้วก็สีนี้แหละ ว่า <laughs> เอาแกะเลยแล้วกัน อุ้ย เร็วเหมือนกันนะ เพราะว่าขิงลงไม่หนาด้วยแหละเนาะ โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ ไม่หลุด ยังไงก็ไม่หลุดมาต่อกันที่ขนตากับอายไลเนอร์นะ อายไลเนอร์วันนี้ขิงจะใช้ตัวที่ค่อนข้างที่จะแบบว่ามาบูมแล้ว เป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักแน่นอน แน่นอนเลย ซึ่งราคาอยู่ที่ร้อยกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็น meilinda เลย จะเป็นกระปุกแบบนี้นะคะ น่ารักมาก ราคาเนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ แน่นอน หรือไม่ถึงร้อยด้วยนะ สำหรับคนที่อาจจะได้ราคาส่งมาอะไรแบบนี้ ก่อนหน้านี้คือใช้ของแบรนด์นะคะ ก็ บี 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 แล้วกัน <laughs> ก็จะแบบว่าไม่อยาก จบมากเดี๋ยวสวย อ่ะ ก็มันเป็นคราบอ่ะ มันเป็นแพนด้าเลยอ่ะ แล้วคือเราไม่ได้ไปอยู่ห้องอื่น อยู่ห้องแอร์ทั้งวันยังเป็นเลยนะ เพราะฉะนั้นเราก็รู้สึก happy มากที่มีแบรนด์ไทยนะคะ ที่ราคาดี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 แล้วก็คุณภาพดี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 เช่นกันแบบนี้ธรรมดาปกติเลยนะคะ ซึ่งขิงจะใช้คู่กับแปรงเล็กๆแบบนี้ อันนี้ไปซื้อแยกมานะ แปรงของเขาเนี่ยจะเหมือนแปรงทาลิปสติกมากกว่า ซึ่งขิงคอนคอน control ยากมากเลย ซื้อตัวนี้มาใช้แล้วกันเนอะ อ่ะ ก็คือตอนนี้ก็คือหนังตาเปล่าๆนะคะ ปาดมาแล้วนะคะ นิดหน่อย จะลงมือแล้วนะ
ไม่เลอะแล้ว เวลาเช็ดตัวของเขาคือเร็วมาก
วิธีการปัดขนตาของขิงก็คือปัดขึ้นมาก่อน สักรอบถึงสองรอบนะคะ แล้วก็ปัดลงมา ปัดแบบ ให้มันเคลือบข้างบนด้วยนึกออกไหมอย่างนี้ อ่า แล้วก็ปัดขึ้นไป ทีนี้ก็ปัดขึ้นไปรัวๆเลย ปัดมาสคาร่าเสร็จแล้วนะคะ <laughs> ว่าปัดแบบไม่ยาวมากก็แค่แบบเออให้มันให้มันมีอะไรบางอย่างแล้วกันเนาะ เพราะว่าลงไฮไลท์ ซึ่งมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะ ที่ไฮไลท์จะอยู่กับเรา นางติดทนนะ ถึงนางจะหลุดไปแล้ว แต่นางก็ยังทิ้งร่องรอยความแวววาวของนางไว้ของ Benefit นั่นเอง ก็คือตัว What's Up นะ จะเป็นตัวไฮไลท์นะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัว Blend Highlight ก็จะเป็นฟองน้ำนุ่มๆเล็กๆนะคะ ทำไมขิงถึงรักเจ้าตัวนี้มาก ทาดา เห็นความเหลือบแบบ เหลือบแบบธรรมชาติไหม มันค่อนข้างที่จะแบบ เนียนไปกับผิวมาก ยิ่งเวลาเรา blend มันออก มันจะกระจายแสงได้ดีนะคะ แล้วก็ไม่มืด ไม่แบบว่าไม่ ดูไม่โป๊ะแตกว่างั้นเถอะ ก็คือเป็นการเป็นไฮไลท์ที่รักษาน้ำใจเรามาก ตรงที่ปลายจมูกนะคะ แล้วก็แตะๆนิดนึงช่วงนี้ มันก็จะใช้ตัวของเขาหรือจะใช้นิ้วของเราก็ได้นะคะ แต่ขิงรู้สึกว่าใช้ของเขาแล้วมันแบบเนื้อไฮไลท์มันกระจายแสงและนวล ดีกว่านะ ตรงแก้มนิดหน่อย ตานะคะ ตรงนี้จะช่วยทำให้ตาเราดูวิ้งวับ น่ารักน่ารัก เห็นไหมมันแบบไม่โป๊ะแตกอะ น่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะสำหรับลุคนี้นะคะ ก็จะเป็นการลงแก้ม ซึ่งเพื่อนๆก็คงรู้ว่า แก้มแบบเป็นเนื้อบลัชบางตัวมันก็ไม่ทน นะ อาจจะทนน้อยกว่าตัวที่เป็นแป้งอัดแข็งธรรมดาเสียอีกนะคะ นี่เนี่ยขิงมีตัวลิปตัวหนึ่งที่จะเป็นเขาบอกว่าเป็นลิปเจลนะคะ ก็จะเป็นลิปเจลที่ทาแล้ว ติดติดกับปาก แต่ว่าก็จะเป็นแบบมีมอยส์เจอไรเซอร์นะคะ บำรุงอยู่รอบๆเขานั่นเอง ก็คือเป็นตัวของ Clio ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Glow Tint Gel นะคะ Glow Tint Gel Place นะคะ <laughs> ก็จะเป็น ลิปเจลนั่นเอง ก็คือง่ายๆก็คือเป็นลิปเจล ก็แค่ลิปลิปแล้วก็เป็นเจลนะ ซึ่งทำไมถึงจะเอาตัวนี้มาใช้ เพราะว่านางมีคุณสมบัติที่กันน้ำดีมากนะคะ ก็น่ารักแบบนี้นะคะ บีบออกมาปุ๊บ ก็จะไหลออกมาด้านบน แล้วก็แตะๆเลย มันจะเย็นๆสบายผิวด้วยนะ ซึ่งจะเห็นว่ามันแบบค่อนข้างมีความแวววาวนะคะ ก็ไม่ได้แบบ เออหนาอะไรขนาดนั้นนะ อย่างที่เห็นว่าสีเขาน่ารัก แล้วก็ขิงรู้สึกชอบนะคะ ก็เลยเอามาใช้ แล้วก็รู้สึกว่ามันโดนน้ำแล้วมันไม่หลุดจริงๆ นี่แหละค่ะ แทบไว้หลัง หลังมืออย่างนี้นะคะ แล้วก็ ใช้มือ หรือฟองน้ำก็ได้ แตะๆเบาๆ แล้วก็แทบไปที่แก้มเลยนะ <laughs> ลุคนี้ก็เสร็จนะคะ เป็นอันเรียบร้อยว่าเวลาที่ใช้ก็ไม่นานเท่าไหร่นะ อุปกรณ์ที่ใช้ราคาก็ไม่สูงมาก รู้สึกว่าตัวที่สูงที่สุดก็จะเป็นตัวไฮไลท์ ตัวนี้นะคะก็เหยียบพันอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่ามันให้ความ glow แบบธรรมชาติจริงๆอย่างที่เห็นนะคะ ก็เดี๋ยวจะไป test กับตัวน้ำว่ามันดีหรือเปล่า โอเค ตอนนี้กำลังจะเดินไปห้องน้ำแล้วนะคะ อารมณ์ความรู้สึกเหมือนกำลังไปห้องเชือดอะไรประมาณนั้นเลยอะนี่ก็เป็นการทดลองที่เสียวๆอยู่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าแบบมั่นใจอะไรขนาดนั้นนะโอเค ไม่มีการแทรกซึมเข้าไปเลยนะ อืม ปากก็ไม่หลุด แก้มครบ อายไลเนอร์ครบ มาสคาร่าครบนะคะ คิ้วล่ะ โอ้ย ครบหมดทุกอย่าง everything เลยทีเดียว โดนน้ำแล้วก็ยังผ่องแผ้วอยู่ ผ่องแผ้วเหมือนตอนยังไม่ได้โดนน้ำเลย ชอบจังเลยอะ <laughs> ยังไม่สะใจใช่ไหม ลองดูอีกลองดูอีกทีนะ เขาก็รู้แล้วเนี่ย ลองปาดดูอ่ะ ไม่หลุด ไม่มีอะไรติดมือมาเลยอ่ะ ไปลุยน้ำนะคะ มาแล้วนะ เราจะมาซับดูว่าเราแบบหลุดไหมอ่ะ ไม่หลุด ไม่หลุด คิ้วล่ะ ไม่หลุด ไม่มีสิ่งใดหลุดเลยนะ อันนี้คือฝั่งซ้ายยังไม่ได้ซับนะคะ ไว้กล้องเลย โอเค ฝั่งซ้ายนะคะ ก็คือยังไม่ได้ซับ ก็ยังมีรอยน้ำมีอะไรอยู่ แต่ว่าฝั่งขวานี่คือซับแล้วก็ไม่มีความแตกต่างใดๆเลยนะ ก็สามารถเอาไปใช้เล่น songkran ได้ตามสบายเลยนะคะ อันนี้ก็คือมีแต่ item ที่เพื่อนๆพอจะรู้จักแล้วก็หาได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนะ เอ่อ ตัวที่จะหลุดไปบ้างมีไหมเนาะ ถ้าที่ดูไม่มีนะ เอ่อ ไฮไลท์ก็ยังอยู่นะคะ แล้วก็ลิปนี่อยู่แน่นอนนะคะ cheek อยู่ค่ะ อายไลเนอร์อยู่ค่ะ คิ้วก็อยู่ ที่สำคัญคือแป้งอยู่ด้วย <gasps> เลิศไปอีกใช่ไหม โอเค งั้นก็จบนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สั้นๆง่ายๆ ก็เป็นการแต่งไป songkran นะคะ เผชิญเผชิญน้ำและสู้ๆกับมันนะคะ แค่อย่าไปถูก็พอ แต่ว่าถ้าเจอแป้งอะไรก็เอาน้ำเทออกแล้วกันเนอะ จะได้ยังอยู่แบบ โอ๊ย แป้งหลุดเลยก็ยังสวย ยังเจริญอยู่เลยอ่ะ ไม่ใช่ อะไรอย่างนี้นะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย